วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
สนับสนุนข้าพเจ้ามาทำบุญทำทาน ณ มื้อนี้วันนี้ ขอผลผลานิสงส์ข้าพเจ้ามาทำบุญทำทานมื้อนี้ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำไปสู่นิพพานนำส่งพระแม่ธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์รักษาพระแม่ธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอนำไปสู่ความสิริความมงคล เทพเทวดาอารักษ์ประจำตัวข้าพเจ้าผู้ประสบความสุขอารักษ์ตามความในความสงความยามช่องที่หาสมขอความเงินจากการข้าพเจ้าขอบคุณมาจากคนคนนี้ จากพระแม่ธรณีผู้ศักดิ์สิทธิ์นิพพานนำส่งแด่คุณพ่อชุดประทีปเงินร้อยที่ให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของหมู่เราทุกคนทุกคนของข้าพเจ้า สามีสามีและคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเพื่อนสนิทและคุณข้าพเจ้าการงานไม่แก่กันจะรับผลตอบแทนด้วยทุกข์และความทุกข์ขอให้ความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้สุขนี้นะคะ สาธุ สาธุ
ปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง มะณิโชติระโส ธีโร วัณโณ ปฏิภาณโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง โส อธิคัจฉติ อายุง ทัตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโท ทีฆายุ ยะสวา โหติ ยัสสะ ยัสสู ปปัสสติ ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต ปฏิสังขา โยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ
เนวะ ทวายะ นะ มัตถายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ทิฏฐิยา ยาปนายะ วิหิงสุปะรัตติยา พรัหมจริยานุคคหายะ อิติ ปุราณัญจะ เวทนัง ปฏิหังขามิ นวัญจะ เวทนัง นะ อุปเทสสามิ ยาตราจะ เม ภวิสสติ อนวัชชตาจะ ผาสุวิหาโร จาติ
สาธุ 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 สาธุเด้อ ผลบุญผลทานทุกคนที่มาร่วมทำบุญทำทานนะมื้อนี้วันนี้ ขอให้ทุกผู้ทุกคน ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ มานะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ ทำบุญใส่บาตรค่ะ ที่วัดอีสาน ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ